เอาล่ะครับพี่ๆสวัสดีอีกครั้งนะฮะนี่คือวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะวันนี้เราจะมานินทาหมากันนะครับทุกคนและสิ่งที่ผมจะนินทาก็คือเรื่องราวสุดแปลกของนิสัยแต่ละตัวที่ผมคิดว่ามันแปลกแหละผมคิดว่าสิ่งนี้มันน่าจะแปลกแหละไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวสากข้าวเหนียวนะครับผมจะมาบอกถึงเรื่องราวสุดแปลกนิสัยสุดแปลกของแก๊งสี่ข้าวในบ้านเราว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องข้าวสากนะฮะสิ่งที่ผมคิดว่าข้าวสากแปลกนะครับก็คือการที่เขาบ่น บ่นนี่แปลกปะวะแปลกแหละครับทุกคนเพราะว่ามันบ่นทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้อุ้มก็บ่นอยากเล่นก็บ่นหิวก็บ่นตื่นก็บ่นนอนก็บ่นร้อนก็บ่นบ่นตามสไตล์ของข้าวสากครับพี่ๆในสไตล์ไหนมันก็จะ อยู่อย่างนั้นตามภาษาข้าวสากไม่รู้ว่าหมาที่อื่นเป็นไหมแต่อีสากพูดมากชิบหายเลย และในลำดับต่อไปนั้นก็จะข้ามไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยครับตัวตึงของบ้านตัวตึงบึงกาฬนั่นคือไอ้ข้าวเหนียวขี้กระโปงมานั่นเองดูหน้ามันมีแต่รอยบาดแผลทั้งหมดทั้งปวงนี้เกิดจากนิสัยสุดแปลกสิ่งนี้ของข้าวเหนียวเองนั่นก็คือการไปหาเรื่องพ่อก่อนและก็แพ้เสมอแล้วมันก็ไม่เคยคิดจะยอมพ่อมันทั้งที่มันก็โดนยุมตะลำตำบอลมาทุกครั้งทุกหนมันก็ไม่เคยคิดจะเข็ดจะจำไม่ว่าจะจมูกที่เป็นแผลหรือจะเป็นหูที่เป็นแผลนั้นเขาก็โดนแล้วแต่พ่อเขาสวบมาทุกครั้งไปแต่ว่าถ้ายอมไหมไม่ยอมนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าแปลกไหมนะครับพี่ๆแต่ผมคิดว่ามันแปลกมากสำหรับข้าวเหนียวคือไม่ว่ามันจะโดนกี่ครั้งกี่หนมันก็ยังรักพ่อมันเหมือนเดิมมันจะติดพ่อมันมากพ่อมันเดินไปไหนมันก็จะตามต้อยต้อยต้อยเหมือนเห็บหมัดเหมือนเงาที่ตามพ่อมันตลอดเวลา ไม่ใช่ตามแบบธรรมดาตามแบบกูจะสิงตามแบบมึงหงุดหงิดกูก็ไม่ไปไหนกูก็จะอยู่กับมึงรักกันอยู่สองตัวและมันก็ทะเลาะกันอยู่สองตัวเช่นกันและนี่คือข้าวเหนียวนะครับพี่ๆนิสัยสุดแปลกดูมันอ้อนดูมันอ้อนมักจมูกเลยเอ่ยเอาลำดับต่อไปนั้นเราจะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้นะครับพี่ๆนั่นก็คือข้าวเจ้าหมากวนตีนเซเลบแห่งลุ่มแม่น้ำโขงของเรานั่นเองซึ่งคือพ่อบักขี้กระโปกเหนียวนะฮะนิสัยสุดแปลกที่ผมจะพูดถึงก็คือมันชอบจิ้มผู้หญิงสวยตอนแรกก็คิดว่าคิดไปเองแต่ลองให้ผู้หญิงสองคนเดินมามันวิ่งเข้าไปจิ้มผู้หญิงสวยแบบดึกๆเลยสงสัยมันเอานิสัยพ่อมันมาใช้กับข้าวสวยหมาตัวเมียที่เป็นแม่ของลูกมันมันไม่สนใจ มนุษย์ตัวเมียเดินเข้ามาทีไรมันใส่ไม่ยั้งนี่ก็งงมากเอ๊ะอันนี้นิสัยหมามันแปลกหรือเปล่า ถ้าเป็นคนก็คงไม่แปลก แต่พอมันเป็นข้าวเจ้าหมากวนตีนนั้น การที่มันจะดูหน้าว่าคนนี้สวย แล้วมันจะเข้าไปทำการจิ้ม ดึกดักดึกดักนั้น ผมถือว่าเป็นนิสัยสุดแปลกของข้าวเจ้าหมากวนตีน สงสัยมันติดจากพ่อแบงค์มาโอ้ละว่าบักลามกเอ่ยและตัวสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันก็คือแม่สวยหมีขาวของเรานั่นเอง เป็นหมาที่สีขาวแต่ชอบเล่นน้ำและทำเนื้อตัวให้มอมแมม นิสัยสุดแปลกที่ผมจะพูดก็คือ นางทอแลมากก็คือตอแลนั่นเองไม่รู้ว่าพูดได้ไหมแต่ก็พูดไปแล้ว นางมีนิสัยที่ขี้อ่อนขั้นสุดแบบอ่อนชิบหายอ่อนชิบหายไวปวกเลย ไม่ว่าผมจะเดินไปเล่นกับใคร หรือใครจะมาเล่นกับผม นางจะแสดงออกอาการแบบชัดเจน ด้วยการร้องว่าอ้าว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 สาบานได้ว่านี่คือเสียงอีสวยจริงๆ <laughs> และยังไม่พอเท่านี้สำหรับความแปลกของเขาสวย นางยังเดินมานั่งต่อหน้าเราและส่งสายตาจริตอันทอแลส่งให้เราทำให้เราใจอ่อนละทวยย้วยรวบทวบลงไป และอุ้มนางขึ้นมากอดมาหอมทันที และนี่คือสรุปรวมทั้งหมดของความพิสดารของแก๊งสีข้าวหมากวนตีนเจ้าแนวสากสวย หากพี่ๆคนไหนที่เลี้ยงสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงของตัวเองแล้วคิดว่ามีแปลกกว่านี้ ก็พิมพ์บอกกันมาจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันโดยตรง จะแปลกกว่านี้จะแปลกน้อยกว่านี้ก็พิมพ์มาเถอะรออ่านอยู่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่ Channel ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ และความกวงส่งติงของไอ้เต้าแก๊งสีขาวสำหรับวันนี้ สวัสดี